อ่ะมาที่หนึ่งเรื่องกันบ้างนะฮะหนุ่มหล่อคนนี้ เจเจ กฤษณภูมินะฮะเมื่อวานนี้ก็ไปเปิดประสบการณ์สุดพิเศษในงาน Iconic You เนี่ยแหละที่ Mercedes-Benz Thailand กับธนบุรีพาณิชย์เขาจัดขึ้นนะฮะพร้อมกับเผยโอกาสเนี่ยเผยถึงเรื่องของแฟนสาวนะฮะต้าเหนิงเนี่ยแหละที่ได้โพสต์ภาพอันนี้เขาไปร่วมงานเมื่อวานนี้แล้วก็นักข่าวก็ได้ถามว่าเอ้ยต้าเหนิงอยู่โรงพยาบาลอยู่หรือเปล่าเห็นโพสต์ภาพที่แบบมีใส่เครื่องออกซิจงออกซิเจนนอนอยู่นะฮะก็ทำเอาหลายคนเป็นห่วงซึ่งเจก็บอกว่าจริงๆอ่ะต้าเหนิงอ่ะมีอาการป่วยมาสักพักแล้วนะฮะที่ผ่านมาก็พยายามบอกให้เขาอ่ะรีบไปหาหมอให้ไปเช็คร่างกายดีๆนะฮะเพราะปกติเขาจะเป็นคนประเภทที่บอกว่าถ้าไม่ป่วยหนักจริงอ่ะก็จะไม่ยอมไปหาหมอเจเจก็บอกว่าที่ผ่านมาก็พยายามบอกเขาตลอดนะฮะแต่เขาก็ไม่ค่อยฟังผมพร้อมกับบอกว่าอ๋อรูปที่โพสเนี่ยไม่ได้พักอยู่ตอนนี้นะเขาเป็นรูปที่เข้าโรงพยาบาลเมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะตอนนั้นก็ไปนอนโรงพยาบาลอยู่สองวันนะฮะคุณหมอก็ยังตรวจไม่เจอนะว่าเป็นอะไรนะฮะแต่คิดเองเนี่ยว่าน่าจะเป็นเพราะภูมิแพ้จากการพักผ่อนน้อยนะฮะเพราะตอนนี้ก็ทำงานค่อนข้างเยอะนะฮะซึ่งตัวเองก็ไปนอนเฝ้าที่โรงพยาบาลนะสองวันที่เข้าโรงพยาบาลที่สัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะอ่ะอันนี้เรื่องของต้าเหนิงที่ป่วยใช่ไหมหลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยตอนนี้ก็สบายใจได้ตอนนี้เจ้าตัวก็ยัง อ่าน่าจะเป็นพักผ่อนภูมิแพ้เพราะว่าหมอบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรนะฮะอ่ะนอกจากนี้เจเจก็ได้เผยถึงความรู้สึกนะฮะหลังจากที่ได้ไปเป็นแขกในแขกรับเชิญนะฮะในงานแฟนมีตติ้งของน้องหมีเนยเนี่ยแหละซึ่งก็มีโมเมนต์ที่แบบเจเจกอดน้องหมีเนยจนน้องหมีเนยเขินแล้วก็เสียอาการหนักมากนะฮะช็อตที่แบบเนี่ยเขาไปเล่นกันแล้วเขาก็กอดกันนะฮะซึ่งเจเจก็บอกว่าน้องหมีเนยก็ทำให้ตัวเองเสียอาการแล้วก็เขินน้องมากเหมือนกันนะฮะ ซึ่งครั้งนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกเลยที่ได้เจอน้องหมีเนยนะฮะก็รู้สึกว่าน้องน่ารักมากๆแล้วก็รู้สึกได้ไปร่วมสร้างความสุขให้กับชาวด้อมหมีเนยด้วยนะฮะส่วนที่เรามามีพากันเรียกน้องเนยว่าต้าเนยนี่แหละเจเจก็บอกว่ามันเทียบกันไม่ได้เลยเพราะน่ารักกันคนละแบบอย่างต้าเหนิงก็จะมีความน่ารักแบบธรรมชาติส่วนต้าเนยเนี่ยก็จะน่ารักแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะฮะอ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์เจเจกันฮะ
จริงๆเขาก็ป่วยมาสักพักแล้วแล้วก็เข้าโรงพยาบาลสักพักแล้วแต่ผมรู้สึกว่าเราก็พยายามเชียร์เขาตลอดว่าเออให้ไปรีบไปโรงพยาบาลรีบไปหาหมอรีบไปเช็คให้มันดีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องออกกองแล้วมันออกกองกลางแจ้งด้วยอะไรเงี้ยก็
หรือว่าถ้าไม่สุดจริงจะไม่ไป
ก็ประมาณนั้นครับถ้าไม่สุดจริงก็ไม่ไม่ค่อยยอมไปเท่าไหร่ใช่ผมก็พยายามพูดให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยฟังผม <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเมื่อวีคที่แล้วที่ที่เข้าโรงพยาบาลสองวันครับครับผม
อันนั้นเป็นอะไรครับคุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
เออเหมือนก็ยังตรวจไม่เจอว่าเป็นอะไรครับผมแต่ผมว่าผมว่าน่าจะภูมิแพ้อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามีน้ำมูกอะไรเงี้ยก็ก็แกร่งอยู่แต่ว่าตอนตอนที่ไปนอนเฝ้าก็ ก็ป่วยอะครับก็เหมือนคนป่วยครับผม
อาจจะพักผ่อนน้อยเลยภูมิแพ้มันขึ้นมาหรือเปล่า
ก็อาจจะพักผ่อนน้อยด้วยเพราะว่าทำงานค่อนข้างเยอะด้วยครับครับผมก็ได้ไป fan meeting ของน้องเนยมาเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น guest show ครับผมก็สนุกมากแล้วก็ได้เจอน้องครั้งแรกก็เออน่ารักมากๆครับผม
น้องเสียอาการมากเลยนะคะ
น้องทำผมเสียอาการเหมือนกันครับผมเขินมากเขินตั้งแต่แบบตอนคือตอนเช้ามันจะมีแบบซ้อมแล้วก็ sound check อะไรเงี้ยก็ได้เจอน้องแล้วก็ได้ซ้อมด้วยกันก็เขินมากๆครับผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้น้องจริงๆจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะกอดแต่ว่าเหมือนพี่ๆข้างล่างเชียร์ขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็แบบเออขออนุญาตนะครับแล้วก็กอดน้องอะไรเงี้ยทุกคน happy มากเลยครับอย่างอย่างที่เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วเพราะว่าน้องเนยก็สร้างความสุขให้กับทุกคนตลอดเวลา
ก่อนหน้านี้คือเจเจเคยเจอน้องมาแล้ว
ไม่เคยเลยครับครั้งแรก ต้าเหนิง
ก็เลยเออ
ครับผมก็จะอย่างที่บอกมันเทียบไม่ได้เพราะมันน่ารักกันแบบคนละแบบน่ารักคนละแบบ
เออ
ครับผมครับผม
ต้าเนยน่ารักยังไง
น่ารักแบบนุ่มนิ่ม อืม
ต้าเหนย
น่ารักธรรมชาติ จริงๆ
อ่ะอันนี้แหละฮะก็น่ารักนะฮะส่วนคนที่เป็นห่วงต้าเหนิงก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะฮะ